ไม่ได้อ้าว แสดงว่าต้องอยู่ในห้องนี้แล้วแหละ อ้าว ตอนแรกขยับไม่ได้นะครับ อ๋อนี่ห้องสีน้ำตาลนะครับ อุ้ยแมรี่ มาทำไม มากำลังไปไหนของอีฟ
อีฟเธอไปไหนฮะ เออไวอ่ะทำไมเธอไปด้วยตัวคนเดียวอ่ะเราสัญญากันแล้วว่าเราจะอยู่ด้วยกัน
เสียงมันช่างหลอนเหลือเกินโอ้ยอีฟถอยหลังอุ้ยขวาขวา
ใช่ไหม อ้าวตันแล้วมึง ทำไมเธอถึงวิ่งอ่ะ อีฟอ๋อแกรี่ของล่างเลยเหรอ เธอทำอะไรอะแมรี่ หุบปาก หาเหม็น เอ้ยแมรี่เรารู้ว่าเธอเป็นใคร
ฉันรู้ว่าเธอเป็นใคร
ถอยไปยา อุอุจุง จุงโกแกรี่ไม่ใช่สุภาพบุรุษเลยว่าทำร้ายผู้หญิง
โอ้ยกอดด้วยอุ้ยโหแมรี่แม่งยังเอ้ยไม่ใช่แกรี่แม่งยังรออ่ะ ฉันขอโทษที่ทิ้งไปแล้วกลับมาคบกันใหม่อีกครั้งได้ไหม ข้าสัญญาข้าจะไม่ทำให้เจ้าเสียใจอีก เรามาฟิวชั่นกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปอยู่ แมรี่
แมรี่อะไรอ่ะโรสกุหลาบ อุ้ยแกรี่ค่ายมีกุหลาบน้ำใจให้กุหลาบอีก save ก่อนดีกว่านะครับ ไปไหนต่อดีอุ้ยอุ้ย ให้แกรี่เลื่อนเถอะ เอาละครับโอ้โอ้ลงไป let's go to the ปามปาม อุ้ยนี่มันโอ้ ดาวตกครับตกใจไปดาวตก
จริงเดินไปปกติไม่ถอยหลังไม่โดนเลยนะ เออ จริงๆไว้เลยพี่ มีสเก็ตบุ๊กแล้ว
เอาแล้วนะครับเราก็มาเข้าถึงห้องอะไรสักอย่างมีการวาดภาพอย่างการห่วยแตกมาก ฝีมือน่าจะเหมือนคนเล่นเกมของเรา ห่วยแตกพอๆกันใช่ไหมครับเงียบฉี่
ใช่
<laughs> ไม่ใช่ละ
อะไรวะ เดินต่อไปเขาเดินต่อไป อ้าวเข้ามาในห้องอุ้ยคุณกระต่ายอุ้ยเก็บกล่องเก็บกล่อง อุ้ยอุ้ยแมรี่แมรี่แมรี่ โอ้ยซ่อนซ่อนซ่อน หาหาหา อุ้ยหาไม่เจอโอ้ยช่างโง่เหลือเกิน ครับ นี่เราก็เดินวนนะครับสำรวจดูว่ามีอะไรเกิดขึ้น อ้าวผีเสื้อ อ้าวนี่เราเก็บอะไรมาเลยครับกระต่ายกับลูกอม ทำอะไรได้ครับเนี่ย
นี่ครับ มันเขียนอยู่ครับ อันล่างสุด can be filled with water
อ๋อให้ไปตักน้ำงั้นเราสำรวจกันว่าเราจะไปตักน้ำกันที่ไหนดีกว่านะครับ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ เดินลงล่างแล้วก็เดินวนวนวนดูนะครับว่ามันจะมีอะไรไหม
ก็ลองสำรวจอะ ไม่พูดอะไร
สั้นมากอ้าวนี่ไงครับเจอน้ำแล้ว ก็ตักน้ำมาแล้วครับ อ้าวตักน้ำมามันบอกว่าให้เหมือนกับว่ารดน้ำต้นไม้อะไรเงี้ยนะครับ นี่หรือเปล่าครับรดต้นไม้แห้งๆอ้าวรดไม่ได้ครับรดไม่ได้ อ้าวและอันนี้วาดไปเพื่ออะไรครับเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะรดตรงไหนนะครับเนี่ยโหไม่มีต้นไม้ แย่มาก
ความรู้สึกผ่านๆเหมือนเมื่อกี้เอ้ยเมื่อกี้มันสุดแมปไปใช่ไหม แล้วทางออกไปไหนแล้ววะ
Open ครับ open อุ้ย อะไรเนี่ยชื่อสวยเหลือเกิน มีรูปของ แกรี่อีฟแล้วก็แมรี่ด้วยนะครับโอแมรี่
ถกกระโปรง
ถกกระโปรง ไหนครับพูดอีกทีครับ
ถกกระโปรง
ทุเรศมากเลยครับคนเล่นเกมแม่งลามกเกี่ยวกับเปรตทื่นมาก นะครับผีเสื้ออุ้ยผีเสื้อเต็กที่แตกต่างลองดูสิครับจับเอาทำไมคุณจับไม่ได้คุณกากมากเลยคนเล่นเกมเนี่ยโอ้ อ้าวผีเสื้อธรรมดาอ้าวอะไรเนี่ยโอ้ แย่มาก เนี่ยพระอาทิตย์ ถ้าจะให้จบแบบมีความสุขต้องคุยกับแกรี่ที่พระอาทิตย์ตรงนี้นะครับแบบปลอม6รอบขึ้นนะครับ แล้วก็คุยกันรอต่อไปครับ คุยต่อไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วครับ คุยครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ8พอไปแล้วไหมครับพอแล้วครับ ครับ เราก็เรื่องสุดท้ายแล้วก็เข้าไปในห้องอุ้ยแกนี่ตกใจแล้วก็ยิ้มนิดหน่อย อันนี้อะไรเนี่ยรูปหัวใจอะไรเนี่ยเราต้องกดตามอะไร
ไปลองกดโม่ดูสักอันดิเผื่อมันจะมีอะไรหรือเปล่านั่นไงนั่น
อ้าวโอ้
เดี๋ยวก็
เอ้ยเดี๋ยวก่อนดิมันมีคำว่าสตาร์ทรูปหัวใจเฮ้ยลองสำรวจข้างนอกดิ ลองดูสตาร์ท
ไป ก่อน
ตอนนี้ไงพระอาทิตย์เป็นน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นเดินไปนะครับ อ้าวนี่ไงรูปหัวใจตรงประตู อันนี้เป็นน้ำกดอะไรครับเนี่ย อุ้ยอ้าวมีดวงจันทร์ด้วย
แล้วนี่มันคืออะไร
มันน่าจะเป็นผลไม้นะครับ
พุทธาเล่
พุทธาเล
ตรงนี้เป็นดอกไม้
อันนี้เป็นคาฟิเลตโต
ดอกไม้ชัวร์เพราะเรามาปลูกดอกไม้ที่นี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเราโต
อ๋อ ไหมครับคุณทำสัตว์เสียงก้าวหางไหมครับ
นี่ จะรีบเดินไปไหนเนี่ยเฮ้ยพูดไม่ทันเลยเนี่ย จำได้ยัง
พอจำได้แล้วครับ
เริ่มต้นด้วยหัวใจ
ตรงกลางลูกหัวใจตรงกลางครับ ลูกกระตานี่ไม่แน่ใจเอ้าจำได้ได้ไงในคนเล่นเขาเทพเลยสุดยอด
โหดไง
อาทิตย์
พระอาทิตย์ครับ แล้วถึงไหนเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยจำไม่ได้โอ้อุ้ย
ดาว
เฮ้ยคนเล่นจำได้ยังไงรู้ต่ออยู่อันกลาง
เงียบชีบอกดอกไม้ครับผมจำได้
บอกเงี้ยขี่บอกดอกไม้ใช่ไหมครับเงี้ยขี่ขอเสียงหน่อยครับ
เอ้ย
<laughs> ได้กุญแจมาแล้วครับ เอาละครับเราจะไปไหนต่อ
บอกไป บอกไปเออไม่ควรจะ save แล้ว
ผมก็เล่นๆนะครับคือ คนมันเทพครับคนมันเทพลองลบเซฟเล่น <laughs> อยากจะลองดูจะเก่งก็แค่ไหน อุ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับเสียง เอาเงียบแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นไฟดับ อุ้ยอุ้ย ตื่นขึ้นมา ตุ๊กตาเอ้ยแมวแมว อะไรเนี่ยโอ้ยตุ๊กตาขย่มแมวอยู่บนหัว
แมวขยับตุ๊กตา
<laughs> ตกใจจนพูดสับสนนะครับคนเล่นเกมเขาบอกว่าแมวขย่มตุ๊กตา อ้าวนี่ใครเนี่ยอ้าวแกลี่มาปลุกแกลี่ ขี้เศร้าเหลือเกิน โอ้ข้าตื่นแล้วโอ้ ตอนนี้ที่นี่ไหนอ่ะ ถ้าตามสคริปต์นี่ต้องเป็นโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs> ให้ไปเก็บอะไรเนี่ยเมื่อกี้เห็นดอกไม้ ใช่ไหมอ้าวตุ๊กตาอะไรเนี่ยสำรวจ The Rose นี่ไงดอกไม้ ไหนดูอ่านไปเรื่อยๆโอ้โหเหลือหนึ่ง ให้เก็บอะไรอีกอะเอากุญแจกุญแจ กุญแจแล้วกุญแจแล้ว อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับ
เจ็บไม่ได้ไม่รู้เป็นไรขาชา
เอาละครับอุ้ยขายแม็กแล้วขายแม็กแล้ว
ใจเย็นกันเลยใจ
ขายแม็กแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดเหลือหนึ่งด้วยเอาจะทำไงดีครับจะทำยังไงโอ้โหรอดมาอย่างเทพคุณคนเล่นเกมนี่เก่งสุด
เจ๋งอะครับ
ก็งั้น ก็งั้นแหละครับ อ๋อนี่ยังไม่ได้ save ขนาดนี้ยังไม่ได้ save เนี่ย
โอกาสสุดท้าย
โอ้น่ากลัวเหลือเกิน เฮ้ยคุณเลยคนเล่นเกมนี่ไม่คิดจะ save เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่จำเป็น
ขี้เกียจอะครับ
คือ
ไร้สาระมากอะครับ
คุณเทพมากใช่ไหมครับ
น่าจะใช่
<laughs> อะไรเนี่ยครับลอง burn ไหมครับโอเค burn โห
ไปดู save ดิ
อะไรเนี่ยได้ด้วยเอ้าได้ด้วยเฮ้ย
ดู ไปดูดิ
เฮ้ย
ไม่ใช่อะ
เฮ้ย
มันไม่มี
burn ให้ด้วย
โชว์ความเทพ
เดี๋ยวก่อน รูปภาพเนี่ยมันเผาไฟได้ด้วยครับ
อะ
รูปภาพมันเผาไฟได้ด้วยเหรอครับ
งง
ก็ burn ไงครับ
งง
ไม่เข้าใจมุกผมอีกแล้ว อ้าวออกไป ในช่วยภาคหนะครับเงียบฉี่
ภาคอะไร
ภาคนี้ครับแมรี่โอ้ยออกไป
โอเคมา อะไรอย่าขยับเหรอ
เอาเซฟโฟนนะครับ
อย่าเอ้ยอย่าแต่ต้องเออสักอย่างเออช่างข้ามไปฮะอะไรอะ
เซฟโฟนหน่อย
ไอออกไปตรงนี้
เดี๋ยวโทษ
เดี๋ยวนี้
ไป ออกไป อะไรครับเนี่ยอ้าว
นี่ไง
ลองดูลอ
เดี๋ยว
ง burn ครับลอง burn
มึงไม่ได้ save นะ
เอ้ยอะไรเนี่ยอย่า เอาแล้วครับ เอาเราเผาห่อลูกไปเกิดอะไรขึ้นกระจกแตกแมรี่ไปไหน แมรี่โอ้
มารีมูนวอล์ก
<laughs> แมรี่อ้าวแมรี่หายครับสงสัยจะโดนเผา อู้เหนื่อยครับโอ้ยฉันมีอะไรจะสารภาพ ผู้หญิงคนนั้นน่ะฉันอยากดูแลมาอย่างดี ทุกสิ่งทุกอย่างฉันรู้หมดแล้ว ในห้องสีม่วงเลยเนี่ย อะไรเนี่ยกระจกอะไรไม่รู้ช่างมันข้ามไหม เฮอไรอะไรอินคัตตัดภาพขอแฮน
ให้เงียบฉี่ภาคดีกว่ามั้ง
อ๋อมามือฉันอ๋ออ๋ออ๋อใช่สิฉันตัดมัน ฉันไม่รู้ว่า เมื่อไหร่อิด
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะดวงดาวจะหายไปไหน
มันเหรอ แต่มันเกิดขึ้นแล้วโอเค just minor minor แปลว่าอะไร อ่า ภาชนะอ๋อฉันใช้ไปแล้วใช่ไหม
โอบกอดไป
จุดจุดจุด เออมันสายไปแล้ว โอ้ well you borrow this well เอา
โอ้มันช่างซาบซึ้งเหลือเกิน
ไม่ทัน
ผมชักเริ่มมีอารมณ์กับพิธีกรอีกคนหนึ่งแล้วครับ
ง่วง
อ้าวไอ้เหี้ยก็มีอารมณ์มึงเดินง่วง เงิบสิครับ คนเล่นเกมสนใจจะมีอะไรกับผมไหมครับ
ไม่
โอ้ผมสายเบียร์ลม
ไม่
นะครับโอเคไม่ก็ไม่เอาแล้วได้แจสีม่วงมาเฮ้ยสีชมพู <laughs> อ้าวเดินลงไปเมื่อกี้ผมคิดว่ามันจะจบแล้วนะครับไอเจอแมรี่ แต่มันยังไม่จบครับ เดินไปครับเดินไปครับ อะไรเนี่ยเล่นตัวเล่นตัว เดินไปครับอ้าวกลับมาที่แกลลี่ ไปเนี่ย อ้าวอ้าวไปไหนเนี่ยอ้าว อ้าวหายลองเดินขึ้นสิ เอาภาพที่เห็นกัน อะไรครับเนี่ยเดินเดินไหนลองกลับไปที่ภาพเริ่มต้นดิเผื่อมีอะไรเกิดขึ้น เอาละครับ อ้าวแกรี่ออกมาแล้ว เอาไงดีจะจำเข้าไปในรูป
ตอนนี้รู้สึกจะเป็นจุดตัดของเรื่องนี้ในตอนจบแล้วเนี่ย โอเค ตอนนี้เราต้องเลือกแล้วล่ะ ปากไอรี่เราเป็นมาริโอเก่านะจริงๆเอออีฟ มีอะไรเหรอเข้ามาสิ อ๋ออีฟอ๋อในที่สุดก็เจอเธอจนได้นะ ชีสอ๋อน้ำลาย อ๋อ อร่อย ไอฉันหาเธอไปทั่วเลย
นี่คือใครครับ
เออรู้สึก ท่านนี้จะเป็นแม่ของนางอีฟนะครับ
หม่อมแม่
หม่อมแม่ท่านหม่อม
อะไรต่อ
พ่อของเธอรออยู่อะ รู้หรือเปล่าไปกันเถอะอีฟ
ไปกันเถอะอี
อีฟเอ้ยทำอะไรอยู่น่ะเร็วรีบรีบเข้ามา
Hand time is
อีฟนานแค่ไหนที่ไม่ได้บอกเธออะไรวะโดน
ช่างมันข้ามไป
อ๋ออย่าไปคนแปลกหน้า เฮ้ยเฮ้ย
โอเคไหม มา
it not มันไม่น่ากลัวโอเค
ฉันสบาย
อีฟฟัง
อีฟฟังแม่สิ
แม่งเธอสิ อย่าไปคนแปลกหน้า ใช่ป่าวะ stranger
ฉันไม่เคยบอก
ใช่ใช่
ไปกับพ่อและแม่อีกครั้ง
เอออีฟ
ดึงจับมือฉันไว้
จับมือฉันไว้
เสียงแม่งเฮี้ยมาก
มากับฉัน
มากับฉันมาจับมือมาฉัน
จับมือฉัน
อีฟ
อีฟ
อีฟจะเลือกใครอีฟจะเลือกใคร
แกลี่แกลี่
แกรี่น่าจะหล่อกว่านะครับ
แกลี่เออนี่
เลือกแกรี่ไปแล้วอุ้ยขาว
โอ้อัจฉริยะ
อ้าวหน้าจอคอมพังวะเนี่ย
คำค้างอะคำค้าง
อ้าว
เล่นเกมอยู่ในคอมกลาง
กลับมา
เออไม่ได้เซฟ
เล่นเกม8บิตครับคอมค้าง เอาครับกลับมาที่แกลลี่ที่เดิมครับ I can remember ฉันจำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ไอตอนเนี้ยเดินเดิน ไปหาแกลลี่กันไหม
ลองเดินหาเลย
คนหล่อน่าจะอยู่ในแกลลี่นี่แหละมันเป็นเจ้าของนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ละ
อ้าวเหรอนึกว่าเจ้าของ เอ้ย อะไรเนี่ยคุยกับคุณตาไหมไปหาพ่อแม่ก่อนไหม ไหนพ่อแม่ อ้าวนี่พ่อแม่เนี่ย ดูจากข้างหลังไม่ใช่เลย อ้าวเจอพ่อแม่แล้วงั้นลองไปหาแกรี่กัน อ้าวนี่กอรี่ดูอะไรเนี่ยตะกุหลาบ
แกรีแกรี หืม เออเอากำเออไม่ได้พากใช่ไหม ลึกซึ้ง เออ เมื่อไหร่ที่ฉันมองมัน เหมือนกันแหละ ฉันรู้สึกบางอย่าง ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ฉันขอโทษนะที่ฉันพูดมันออกไป
ฉันรักเธอเงียบชี
ทูเบอร์ยูทูเบอร์ว่าอะไร
ข้าม
ข้ามโอเค
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวรอก่อน
ใครคืออีฟ
ใครคืออีฟอะ ฮะ
คุณชื่ออะไร
นั่นชื่อของคุณเหรอ คุณชื่ออิมจริงใช่ไหม ถ้าจะอันเจอะไรอะ
ใครอ่ะเขาคือคนแปลกหน้าผมไม่รู้อะไรทั้งหมดเลยอ่ะที่คุณพูดมา
It's just kind of อันนี้ไม่รู้
อยากจะบอกว่าเมื่อกี้ผมดูไม่ทัน <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าคุณแปลว่าอะไรที่หลังที่เกิดขึ้นผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับ ถ้ายังไงถ้าเขามีคำถามอะไร ผมก็คิดว่าคนเป็นคนแปลกหน้านะผมก็ไม่รู้อะไรมาก มันว่าผมไม่เคยเจอคุณผมเสียใจยินดีได้รู้จักบาย เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ยยังไง
เฮ้ยอะไรภาชนะ
เขาจะซื้อเอง
อะไรเนี่ย ของคุณใช่ไหม มันเขียนไว้ว่าอีฟหนึ่งชื่อของคุณ แต่ทำไมมันอยู่ในกระเป๋าผมได้ มีเช็ดเลือดด้วยเฮ้ย อ้าวมันภาพย้อนอดีตนี่หว่า อะไรเนี่ย จุดๆอยู่นั่นแหละโดน ไล่ออกจากชั้น1/9หรอก เพราะมันเป็นเรื่องแค่กะโหลก
กลา
แค่นี้เองหรืออ้าวอะไรเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันคือมืออะไรและอะไรเนี่ยจุดอยู่นั่นแหละ เกิลจุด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 ไอ้บอลเอ้ย อ้าวภาชนะอ้าวโอ้พี่ผู้หญิงคนนึงให้ผม อ้าวคือภาชนะที่คุณให้ผมนี่ มันเป็นของขวัญจากอีฟ ผมพอจะรู้แล้วแหละตอนเนี้ย ผมก็พอจะรู้เรื่องทุกอย่างแล้วอ่ะ อันนี้แปลไม่ออกอ่ะ ก็ผมก็เข้าใจนะผมมันเป็นแกลเลอรี่ที่นี่ มันเป็นอะไรเนี่ยอยู่กับแมรี่ด้วยจุดจุดจุด
เชฟแปลว่าฉลาด
อีฟI remember ไปจะจำได้โฟกัสมันเป็นสิ่งที่ดี แต่มันยากที่จะเชื่อแต่ก็ผมมันเห็นที่ภาพที่เกิดขึ้นแล้วนั่นน่าใช่นะ มันเป็นเรื่องที่ดีนะโอเคพวกเราก็อยู่กันได้ดีนะ <laughs> So much thank you so much อยากจะคุยกับคนอีกครั้งนึงแต่ว่าผมต้องรีบผมหล่อผมมีงานยุ่ง ไปแล้วอ๋อไออีฟ อ๋อ ภาชนะที่ผมจะเก็บไว้แล้วกัน อ้าวแปลผิดนี่หว่าอะไรไม่รู้ช่างมันสีขาว longer อะไรเนี่ย return
ฉันอยากจะเก็บมันไว้ให้นานกว่านี้
แต่ของผมคงต้องทำความสะอาดแล้วก็ ให้คุณใหม่นะ
ให้คนที่รัก
เพราะว่า เราจะได้เจอกันอีกครั้ง
ไป เล่นเกม
Happy Ending
โอ้เข้าไปแล้ว 5 2 5 3 อะไรอ่ะ 5 2 31 ได้ เอโฟ
อ่าฮะเอาอะไรเนี่ย
เขาไม่โฟด้วย
เรามาดูกันดีกว่าอย่างเงียบๆ
ก๋วยเตี๋ยวฟ้าค่ะ บาทขอบใจ
คุณรู้มึงเก็บไปแล้วใช่ไหม
เขาบอกมันเองแล้ว
ไม่มันเก็บกระเป๋ามันเก็บไปในตู้ ไม่หรอกถ้ามันบอกไปอ่ะมีสองทางคือมันโดนด่าหรือกูโดนด่า ใช่ไหม อ้าวนี่มันแมรี่ ถ้าใครสนใจนะครับผมแนะนำเพลง Mary Jane ของอิสลิกครับ <laughs> มันเกี่ยวไหมเนี่ยมีอ้าว โหตกใจเมื่อกี้ทีวีดับนึกว่าไฟดับ ไปภาพนี้มันช่างอาร์ตเหลือเกินโหมีออร่าด้วย มันก็จบอย่าง happy ending นะครับ แล้วขอจบรายงานเพียงนี้ครับจะมี Gusta Gaming Southside United ล้อเล่น